เจนจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง เจ้าถามมาหนึ่งคำถามสัญญาว่าจะตอบความจริง EP 1ที่ไม่มี EP 2เราจะมาเริ่มจากคำถามแรกกันเลยนะคะ คำถามข้อที่1ขอ20ได้ไหมคะ ความจริงคำถามข้อที่2พี่จะทำซีรีส์นี้ต่อไหม ความจริงคำถามข้อที่3มาเป็นsquare root อะไรก็ไม่รู้ตัวบทเลยนะคะ แต่ว่า เรามีอาจารย์ Google อยู่ แน่นอนนะคะว่าสมการนี้ไม่สามารถแก้ได้นะคะ เนื่องจากว่าโจทย์มีความผิดพลาดหรือว่าไม่สามารถหาคำตอบได้นะคะ ดังนั้นคำถามนี้จึงไม่มีคำตอบค่ะ ความจริงคำถามข้อที่ 4 Q&A แปลว่าอะไรคะความจริง คำถามข้อที่ 5 เอเลี่ยนมีจริงไหม ความจริงคำถามข้อที่ 6 พี่ชอบกินอะไร ความจริง ก็เราบอกดิว่าสัญญาว่าจะพูดความจริง ฉะนั้นเราไม่ได้ผิดใช่ไหม ข้อต่อมา พี่มามีชอบพี่เจมมากแค่ไหนคะ ความจริง พี่ชื่ออะไร พี่ Mami PipO ความจริงค่ะ พี่คิดยังไงกับพี่เจมส์เจซีบอยแค่อยากรู้เฉยๆว่าคบกับเจซีบอยมากี่ปีแล้วครับ ความจริงค่ะ กล้วยมีกี่ขา ความจริงค่ะ มามีชอบทำอะไร ความจริง ไง พี่รอมดผมจริงไหม ความจริงค่ะ พี่ชอบเกมอะไรในดวงใจที่สุด ความจริง พี่คิดยังไงกับคุณเช Afterwork ครับ ความจริงมั้งคะ พี่ชอบเล่นเกมกับเพื่อนหรือคนเดียว ความจริงค่ะ พี่แยกตัวเองกับมามี in FNF ได้ไง ความจริง อีกนานแค่ไหนถึงจะเปิดหน้า ความจริงค่ะ ความจริงคำถามทุกคำถามคือความจริงนะคะ เอาล่ะโอเคก็หมดคำถามไปแล้วนะคะ หลังจากที่เราโพสต์ไปมีแค่ 18 คำถามนะคะ ก็ อย่าหาสาระจากคลิปนี้เลยค่ะ ขอร้องแหละ แต่งค่ะ